ที่
สวัสดีครับผมมโนกนกกวันนี้มาเจอพี่ชายสองคน
รวบรวมเงินกันคนละร้อยสองร้อยแล้วก็รวบรวม
ผู้กล้าประชาธิปไตย
ทางประกาศทางวิทยุ
พี่มาทำไมครับ
ครับ
ขอขนม
ให้ให้พี่พิจารณาดูที่เสื้อครับ
แล้วก็ขอมะละกอขอหลาย ๆ อย่างมาฝากพี่น้องทางนี้
เสื้อผมกับพี่ชายผมเนี่ยเขียนว่าไงครับพี่
ก็ขอให้พี่น้องทางนี้ก็จงเกาะกลุ่มกัน
เขียน
โค่นอำมาตย์ทรราช
เราอยู่ ต่างจังหวัดเราจะ
หมายความว่าไงครับพี่
พร้อม
ถูกต้องแล้วครับ
ร่วมสู้กับท่านค่ะขอบคุณ
อืม
อำมาตย์นี้ต้องไม่ใช่อำมาตย์ธรรมดาแน่นอนพี่น้อง
ค่ะ
อืม เรา
พี่น้องก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราหมายถึงใคร
อ่า อ่าโอเคผม
คิดอย่างเดียวกับที่พี่คิดละ
ผมถึงตายก็พูดไม่ได้ครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับพี่ ถึงตายพี่ก็พูดได้
อ่า
แต่พูดยังไงแล้วไม่ติดคุกต่างหากล่ะ
โอเค
อ่าใช่ไหมฮะต้องพูดได้
อ๋อ อืม
โอ้โห วันนี้หายานะคะวันหยุดนะคะ
ถูกไหมฮะต้องพูดได้ด่าได้พี่
เราเป็นประชาธิปไตยไหมพี่บ้านเมืองเรา
วันจันทร์ก็หยุด เลยนะคะ
<laughs> ใช่ไหมฮะ
วันนี้นะคะเราก็แหมเป็น
ประชาธิปไตยแปลว่าอะไร
ประชาก็คือพวกเรา
วันที่เท่าไหร่แล้วค่ะ เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วคะ
อืม
อธิปไตยคืออำนาจ
ครับ
เท่าไหร่นะ
ประชาธิปไตยคืออำนาจของพวกกู
สิบสามเหรอ
อ๋อ
อามาตย์ได้ยินไหม
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม
เอา ผมถามพี่จริงๆว่า
หิวไหม
ที่เรามานี่แสดงออกถึงสัญลักษณ์ของประชาชนที่มีความเจ็บแค้นนะพี่
หิวข้างๆทั้งซ้ายทั้งขวาข้างหลังมีหมดเลยนะคะปรบมือให้พี่ๆเขาหน่อยค่ะ
แล้วเราไม่น่ามีความผิดใช่ไหม
อาหารและน้ำดื่มนะคะ มาให้พวกเรานะคะแล้วก็มาร่วมกับ
ความผิดความผิดจะมีเรื่องอะไรครับ
ครับก็มาเฉยๆไงความผิดแบบหน้าตาดีไหม
พวกเราด้วยนะคะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดก็มากันเยอะเลยนะคะ
<laughs> หน้าตาดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้คิดว่าจะมาอีกเยอะนะคะเพราะว่าเห็นติดต่อมากันนะคะ
ผมอยากบอกให้พี่น้องเรารู้อย่างนะครับว่า ที่ที่เรามาไล่ไล่ศาลเนี่ย มันเป็นแค่เครื่องมือหนึ่ง
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะพบกับ
อืม
ของอำมาตย์เท่านั้น
พี่ๆอีกหลายท่านเลยนะคะไม่
อืม
ยังไม่ใช่อำมาตย์โคตร
ว่า ผู้นักปลาใส
ผมไม่รู้ครับ
นัก
ถ้าอยากโค่น
เพราะว่าผม
ร้องศิลปินวันนี้นะคุณซันชิโร่ก็มาแล้วค่
อำมาตย์โคตรมา พี่ตามผมกับพี่ชายมา
อืม
ะ
เข้าใจพี่เข้าใจเพราะว่าผมกินข้าวพี่ไม่ได้กินหญ้า
และเย็นนี้ได้มีแดนกันไปบ้างหรือยังคะ
อืมผมกินข้าว เพราะฉะนั้นอยากบอกประชาชนยังไงครับพี่ฝากประชาชน
เมื่อสักครู่ใช่ไหมคะพี่หนุ่มอุดรใช่ไหม
อยากบอกประชาชนว่า ลุกขึ้นสู้สักทีดิโว้ย
หนีกันไปไหนแล้วเนี่ยพี่หนุ่มอุดร
ฝากสีอื่นด้วยสีอื่นด้วย
ก็หลายสีมารวมเป็นสีแดงนี่ถึงจะชนะอำมาตย์ได้ความหมายคืออย่างนี้
อืม ครับ
ถูกไหมฮะทุกสีคือประชาธิปไตยถูกไหมฮะ
อืม
แต่ชนะอำมาตย์ใหญ่ได้พวกเรามารวมกันใส่สีแดงไปโค่นมัน
ค่ะพี่น้องคะ เราอยากจะออกมาอีกไหม
เอาง่ายพี่พี่กรีดกรีดเลือดมาสีอะไร
นะฮะ
สีเลือดพี่สีอะไรกรีดมา
เย็นๆแบบนี้นะคะ
<laughs> จบไหมจบไหม
เดี๋ยวให้
โอเคนะจบนะ
พี่สา
โอเคครับจบครับ
อาจารย์สาขึ้นมา
ทุกคนคือกรีดเลือดมาสีแดงครับเพราะฉะนั้น
ร้องเพลง
ประชาธิปไตยครับ
ยามเย็นเดี๋ยวรอพี่ๆเขานะคะ
คือสิ่งที่ประชาชนต้องการครับผมแค่นี้เองครับ
ประชุมกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็มากัน
คือเราไม่ต้องการล้มล้างใคร
นะคะแกนนำกวปก็ประชุมกัน
ไม่ต้องการเป็นศัตรูกับใครนะครับ
เอ่อ
นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็สนุกสนานกัน
ขอค้านฮะขอค้าน
อ้าวว่าไง
ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาพูดคุยกัน
โค่นโค่นนี่ล้มฮะ
ล้มเลยเหรอ
โค่นโค่นนี่แปลว่าล้มฮะ
เหรอ
อ่ะไม่ล้มได้ยังไงก็มึงฆ่าเราอ่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
เอ้าผมไม่รู้นะนี่
คุณประเทือง
<laughs> ผมป่วยพี่ผมป่วย
ใช่ไหมฮะ คุณคุณฆ่าเราเราไม่โค่นคุณเหรอ
สี่แยกปฏิพัฒน์
เราประชาชนไม่ได้กินแกบ
ช่วยค่าน้ำดื่มอาหารมาสามพันบาทค่ะ
ผมผิดเองพี่ขอโทษครับสวัสดีครับ
ครับผมโอเคครับจบครับขอบคุณครับ
ครับมโนกนกครับอย่าคิดมากครับอย่าคิดมากเดี๋ยวเยี่ยวเหลืองครับสวัสดีครับ
บอกว่า รองประธานกวปพร้อมแล้ว